ชีวิตท่านผู้ชมฮะก็แน่นอนนะฮะอยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ เพราะตอนนี้คนที่รอดชีวิตจะว่าไปแล้วเนี่ยก็ได้รับการคุ้มครองพยานอย่างแน่นหนาจากตำรวจ ทุกคนก็อยู่กันอย่างหวาดผวานะฮะฉะนั้นก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจับกุมตัวให้ได้นะครับเราติดตามรายงานพิเศษจากคุณภาสพลโตหอมบุตรครับ
ของผู้ใหญ่วรยุทธ์สังหลังและนางแอนนาบุเติบที่เสียชีวิตมีเพื่อนบ้านแวะเวียนมาให้กำลังใจตลอดเวลาแม้ว่าส่วนตัวจะยังทำใจไม่ได้แต่ด้วยสถานะผู้นำครอบครัวต้องเข้มแข็งเป็นห่วงก็หลาน2 คนที่บาดเจ็บสาหัส อีกคนกระสุนปืนยังฝังในอยู่รอการผ่าตัด ภายหลังผู้ใหญ่วรยุทธ์ถูกยิงเสียชีวิตนายจรีในฐานะพ่อตาต้องขบคิดหลายเรื่องเช่นภาระหนี้สินไม่รู้ว่าผู้ใหญ่วรยุทธ์ไปเป็นหนี้หรือต้องส่งค่างวดอะไรบ้างตั้งแต่เกิดเหตุการณ์มีคนแปลกหน้าผ่านไปมาบริเวณหน้าบ้านเป็นประจำกลัวจะไม่มีความปลอดภัยอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแลด้วย
ก็ขอ กำลังทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้ว ครับก็ให้มาอยู่ที่บ้าน จริงๆแล้วก็อยากจะ ให้ ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลานที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล หนึ่งก็เกี่ยวเรื่องความปลอดภัยใช่ไหมเพราะเป็น คนสำคัญที่จะ ชี้เบาะแส ให้กับ เจ้าหน้าที่ได้เนี่ยจริงๆแล้วความคิดของผมน่า ว่ามันต้องได้รับการรักษาที่ดีกว่านี้ใช่ไหม แล้วก็ คงจะ มัน น่าจะอย่างน้อยๆไม่ใช่ผมขอมากนะ อย่างน้อยๆก็ถ้าเป็นบุคคลสำคัญผมคิดว่าคงจะ ระดับที่โรงพยาบาลที่ระบบมาตรฐานโดยทำไปครับกระบี่ก็มาตรฐานนะครับ ครับผมก็เป็นห่วงหลานมากครับ อยากจะให้หน่วยงานต่างๆหลังจาก ผู้ที่รอดชีวิตแม่ของเขาสามีเขาก็เสียชีวิต ลูกเขาก็อยู่ไงมีเลี้ยงลูกทั้ง3 คนอาชีพก็ไม่มี รายได้ก็มีแถมก็ยังมีหนี้สิน ผมอันนี้เป็นห่วงลูกสาวคนนี้มากครับผม
เข้าสู่วันที่ 4 ของการทำบุญสวดมนต์ให้กับผู้ที่จากไปน้องสาวของดวงพรบอกว่าวันเกิดเหตุได้แยกทางกับพี่สาวคือแอนนาช่วง 5 โมงเย็นไม่คิดว่าพี่สาวจะต้องมาเจอกับเหตุการณ์นี้
อยู่พี่เขาเพิ่งกลับมาจากทำงาน
แล้วเขาเดินมาที่บ้านนั้น
ค่ะก็กลับบ้านปกติเขาก็อยู่ด้วยกัน
อ๋อแอนนะ
พี่สาวอาศัยพี่แอนนาอาศัยอยู่กับพี่สาวดวงพร
อ๋อคือมาพักอยู่ใน
ค่ะรอบ้านเขาเสร็จ
รั้วเดียวกัน
ค่ะอยู่ด้วยกัน
วันนั้นเราผิดสังเกตอะไรไหมตรงนั้น
ไม่ปกติ
เรากลับมาเรารู้ข่าวเลยไหมหรือว่า
ไม่เรากลับไปบ้าน แล้วก็เขาโทรไปบอกแล้วก็รีบมา
รีบมา ก่อนหน้านั้นพบความปกติอะไรไหม
ไม่พบก็อยู่ด้วยกันทุกวันก็เพิ่งแยกกันก็ตอน5 โมง
5 โมงเย็น5 โมงเย็นของวันเกิดเหตุ
ใช่
เพิ่งแยกกัน
เพิ่งแยกกัน หนูกลับบ้านแล้วก็พี่เขาก็ไปทำธุระในเมืองใช่เขาก็ไปทำธุระเสร็จเขาก็กลับมาที่นี่ปกติ
มาที่นี่ปกติ
แล้วก็กลับบ้านเอาลูกกลับบ้าน
สะเทือนใจ
ไม่อยากพูดอะไรตอนนี้
นะ
ไม่อยากพูดไม่อยากคิดเลย
คิดถึง
มันทำใจไม่ได้ ค่ะ
เพื่อนบ้านบอกว่าในแต่ละวันจะมีรถวิ่งเข้าออกบ้านผู้ใหญ่วรยุทธเกือบทุกวันเป็นเรื่องปกติวันเกิดเหตุจึงไม่ได้สังเกตและจดจำรถหรือคนร้ายได้เลยชาวบ้านที่นี่ตกเย็นก็จะอยู่บ้านใครบ้านมัน
ก็ไม่ได้สังเกตเพราะว่าแต่ละวันรถมันวิ่งผ่านก็พอดีมันแล่ไม่ค่อยเห็นกันคือว่า คือก็ไม่ได้สังเกต บางทีรถมันเข้ามามันบางเด็กกวนนะเพื่อว่าบางทีเขามาธุระกับผู้ใหญ่บ้านได้ปะนั้นเนี่ยไม่นึกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเขามาติดต่อบางทีนะเขามาธุระมาหาผู้ใหญ่มาติดต่อกับผู้ใหญ่ได้ปะนั้นเนี่ยนะก็เลยไม่ได้สังเกต
วันนี้ญาติผู้เสียชีวิตได้ติดตามข่าวสารการไล่ล่าคนร้ายวันต่อวันขอฝากให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกคน
รู้สึกว่าสบายใจในส่วนเจ้าหน้าที่ ที่ช่วยกันประสานงาน เกี่ยวกับ คดี จะได้ ชัดแจ้งขึ้นมาสักหน่อยนะครับผมรู้สึกว่าสบายใจ แล้วก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ และก็ ผู้สืบข่าว ที่มาช่วยกัน ประสานงาน ทำให้ เจ้าหน้าที่มีเบาะแส จับ ผู้ต้องสงสัยได้ รู้สึกว่า โอเคครับรู้สึกว่าพอใจมากๆครับ
เลียบแซมกระโทกถ่ายภาพภาสพลโตหอมบุตร Nationtv รายงาน